ซีรีส์คำถามปัญหาชีวิตนะครับ ซีรีส์ที่แอดมินจะเอามาพูดในประเด็นต่างๆนะครับ เรื่องราวต่างๆ ในความคิดเห็นของแอดมินนะครับ เพราะนั้นมันไม่ใช่ความคิดเห็นที่ถูกหรือผิดหรืออะไรเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็คอมเมนต์แชร์กันเข้ามาได้นะครับ หัวข้อ topic วันนี้เป็น EP แรกนะครับ ผมขอเปิดหัวข้อ topic นะครับที่ touch ใจนิดหนึ่งก็คือเป็นพนักงานธรรมดาไม่กล้าไปสู้หน้าเพื่อนในงานเลี้ยงรุ่นเลยนะครับ เพื่อนมีแต่ร่ำรวย เพื่อนมีแต่รวยเป็นเจ้าของกิจการกันทั้งนั้นนะครับ ไม่กล้าไปสู้หน้าเขาเลยกลัวสู้หน้าไม่ได้นะครับ กลัวไปนี่ไม่ได้ นะอันเนี้ยผมไปอ่านเจอมากับพันทิปนะครับ ในหัวข้อประเด็นหนึ่งแล้วผมว่าน่าสนใจนะครับ น่าสนใจที่จะเอามาพูดถึงประเด็นนี้นะครับ ก่อนอื่นโดยส่วนตัวเนี่ยแอดมิน ไม่มีเพื่อนในลักษณะนี้นะ ถ้าอวดรวยก็คงจะเป็นอวดขำๆอ่ะมันไม่ใช่อวดที่จะ ไปเรียกว่าไป discuss เพื่อนทำให้เพื่อนอับอาย หรือไปทำให้เหมือนกับ ตบหน้าเพื่อนอะไรแบบนั้น ซึ่งส่วนตัวเพื่อนของแอดมินไม่มีแบบนั้น ทุกคนก็เป็น ส่วนใหญ่จะขิง ส่วนใหญ่จะขิงเรื่องหนี้สิน ส่วนใหญ่จะขิงเรื่องภาระ บางคนมีลูกมีอะไรนอนหลับน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขิงกันในประเด็นนั้นๆนะครับ แต่เราก็รู้แหละว่าเพื่อนแต่ละท่าน เพื่อนแต่ละคนทำงานอะไร มีฐานะประมาณไหนโดยประมาณ นะครับ คราวนี้ ถามว่างานเลี้ยงรุ่นเนี่ย นะครับ แม้กระทั่งประเด็นที่แอดมินยกมาเนี่ย ทางคนที่ตั้งกระทู้เองเนี่ยที่เป็นพนักงานธรรมดาไม่กล้าไปสู้หน้าเพื่อนเนี่ยเขาก็ บอกเองนะว่าเพื่อนเขาเนี่ยไม่ได้มีการ มาอวดรวยหรือขิง แต่เขารู้อะว่าเพื่อนเขา ร่ำรวยแล้วมีฐานะกันทั้งนั้นเลย แล้วเขาเองกลับ รู้สึก ไม่กล้าไปสู้หน้า เหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเรา ไม่เท่ากับเขาไม่กล้าไปสู้หน้าเขา คือ ถ้าเป็นในลักษณะเนี้ยนะครับสำหรับตัวแอดมินนะก็ มันเกี่ยวกับเราโดยตรงเลย มันไม่ใช่ เกี่ยวกับเพื่อนหรือเกี่ยวกับใครอะนะครับ หรือต่อให้ เพื่อนรวยๆนะครับสำหรับแอดมินเนี่ยคือเราไปงานเลี้ยงรุ่นคือไปเจอเพื่อนฝูงเพื่อนเก่าๆนะครับ ในประเด็นงานเลี้ยงรุ่นคงไม่ได้ถึงขั้น topic หัวข้อใหญ่ๆ คงเป็นอวดรวยกันหรอกมั้ง ก็อาจจะมีบ้างที่ถามว่าทำอะไรนะครับทำงานอะไรล่ะ คือแบบบางทีเราไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้มานานนะครับ ไม่ได้ค่อยคุยกันบ่อยนะครับเราก็จะถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ เป็นไงบ้าง อะไรแบบเนี้ย ก็คงเป็นหนึ่งในหัวข้อ topic หนึ่ง แต่คงไม่ใช่เป็นประเด็นหลัก หลักๆก็คงจะถามสารทุกข์สุขดิบใช่ไหมคุยกันเรื่องวันเก่าๆ ย้อน เรื่องราวเก่าๆนะครับที่เราเคยทำด้วยกันเคยมีความสุขกับเพื่อนนะครับ แล้วก็อาจจะ หลังจากจบทริปนั้นอาจจะคุยกันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้คุยกันบ่อยนะครับนานๆคุยทีหรือไม่ได้คุยกันเลยหลายปีนะครับมาเจอกันเลี้ยงรุ่นเนี่ยก็ต้องถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ กัน เยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ย มันก็มีบ้างที่ถามเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ชีวิตเป็นยังไง นะครับซึ่งถ้าเรา สำหรับผมเนี่ย ถ้าเรา ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเราก็คงไม่เอาเราไปเปรียบเทียบกับใคร คือผมเข้าใจนะว่าการเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นได้ใน แต่ละคนอยู่แล้วอะเหมือนกับเอ้ยเราทำงานอยู่ตรงนี้พอไปมองแม้กระทั่งในที่ทำงานเองนะไปมอง เพื่อนอีกคนหนึ่งในที่ทำงานนะครับ เขาก้าวหน้าไปขนาดนี้แล้วเหรอเขาเก่งขนาดนี้เหรอแอดมินเคยเป็นนะ แต่สิ่งที่เราเวลาเปรียบเทียบแล้วเราต้องกลับมาถามว่าเอ้ยงั้น เราจะเอายังไง กับประเด็นนี้ เราแสดงว่าเราอยากจะ ทัดเทียมกับเพื่อน เพราะนั้นถ้าเราอยากทัดเทียมกับเพื่อนเราก็กลับไปเขาเก่งตรงไหนเขาฝึกฝนอะไรเราไปฝึกฝนบ้างไปทำตามบ้างไป ฝึกกับตัวเราคือมันแก้ที่เราอะนะครับไม่ได้ต้องแก้ที่ใครคือมันเป็นแก้ที่เรา นะครับแก้ที่ตัวเราเพื่ออยากที่จะพัฒนาตัวของเราเองนี่แหละให้ไปทัดเทียมใกล้เคียงนะครับกับเพื่อนเพราะเราอยากพัฒนาเอง นะครับแต่ถ้าเราไปมองแล้วรู้สึกมา น้อยเนื้อต่ำใจแล้วไม่ทำอะไรเลยคือมา น้อยเนื้อต่ำใจเฉยๆแล้วก็กดตัวเองให้ต่ำกว่าใคร เขาเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นปัญหาหนักนะครับ เพราะนั้นพอเป็นปัญหา หนักเนี่ย มันไม่ทำให้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะมันมีแต่ทำให้เรารู้สึก โทษตัวเองอ่ะเอ้ยทำไมเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไง คือ ผลของ การกระทำเนี่ยมันเกิดจากเราการที่เราเป็นพนักงานธรรมดาไม่ได้ผิดนะบางคนชื่นชอบการเป็นพนักงานธรรมดาบางคนชื่นชอบการอยู่ แต่เนี่ยไม่อยากจะเลื่อนตำแหน่งไม่อยากจะรับภาระเยอะเขาก็ชอบแบบนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นพนักงานธรรมดาเราก็ต้องพัฒนาฝีมือไง นะครับมันก็ต้องกลับมาที่ตัวเรามันก็ต้องพัฒนาตัวเราไปสู่ระดับนั้นย้ายงานไหม นะครับเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมเทคคอร์สเพิ่มเติมไหมเพื่อจะไปสู่ระดับนั้น แต่สรุปสุดท้ายถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่กล้าไปสู้หน้าเขาจริงๆแล้วรู้สึกแบบนั้นจริงๆเราก็ไม่ต้องไป นะครับอันนั้นคือการแก้ที่ดีที่สุดคือก็ไม่ต้องเจอเพื่อนนะถ้ามองอย่างนั้นนะเพราะถ้าเราเจอเพื่อนเนี่ยแล้วมันเต็มไปด้วยอคติ แล้วมันกลายเป็นไปปุ๊บ ยิ่งเพื่อนพูดเรื่อง ถามเรื่องชีวิตเรื่องอะไรแล้วรู้สึกแบบยิ่งฟังยิ่งน้อยเนื้อต่ำใจเข้าไปอีกทำไมเราเป็นแค่นี้เนาะทำไมเราเป็นแค่พนักงานธรรมดาทำไมเรา ไม่ เหมือนเขาเลย นะครับมันยิ่ง ทับถมให้เราหนักเข้าไปอีก แบบนั้นก็อย่าไปไปเลยนะอย่าไปงานเลี้ยงรุ่นเลยนะครับไม่ต้องไปดีกว่าอะไรเงี้ยบอกว่าติดธุระติดงานนะครับติดโปรเจกต์สำคัญอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปก็จบเรื่องนะปัญหาก็จะแก้ไขได้ นะครับเพราะฉะนั้น ผมมองอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเรามองว่า มันเป็นปัญหาและเราอยากแก้มันจริงๆเรากลับมาดูที่ตัวเรา พัฒนาตัวเราได้ขนาดไหนไปดูเพื่อนเขาทำอะไรเราอยากรวยเหมือนเพื่อนเขาใช่ไหมแล้วก็มาหาทางว่าฝีมือของเราอะ ทักษะของเราเนี่ยมันจะพาเราไปร่ำรวยได้ ในเวไหนบ้างนะครับก็ไปดู แล้วก็ลองทำมันดูเลยลอง ไอ้นี่ดูเลยนะครับลองสู้ดู นะครับ นะแต่ละคนมีความสามารถนะครับแต่ละคนมีความสามารถเพราะนั้นเวลา เรามองเราอย่าไปเปรียบ เอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วกดตัวเองให้ต่ำลง อย่าทำอย่างนั้นถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบคนอื่นแล้วมาพัฒนาให้เราสูงขึ้นอันนี้มันก็เป็นประโยชน์ แต่ไปเปรียบเทียบแล้วกดให้ตัวเองต่ำต้อยเลี่ยดินทำให้รู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจทำให้รู้สึกสังเวชในตัวเองโทษตัวเองแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์เมื่อไม่เกิดประโยชน์การไปคิดมันก็ยิ่งทำให้หนักเข้าไปอีกนะครับก็ฝากกันไว้หวังว่าความคิดความเห็นผมจะ เป็นประเด็นนะครับที่ทุกท่านที่มาฟังนะครับอุตส่าห์เข้ามาฟังนะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยหรือเห็นต่างไม่เป็นไรเห็นต่างสามารถแชร์กันเข้ามาได้จะเห็นต่างกันกับผมอย่างไรหรือมีประสบการณ์แบบไหนลองแชร์กันบ้างเพราะเดี๋ยวผมก็จะประสบการณ์ทุกท่านเนี่ยมาลองพูดคุยในมุมมองของผมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ